สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาวว่าว สวัสดีพี่น้องทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปครับ ครับพี่น้อง มื้อนี้บ่าวหนุ่มลงท่งวาไรตี้นะครับ ผมสิพาพี่พาน้องไปปล่อยว่าวเป็น EP ที่ 2 ครับ เวียดนามขนาด 150 เซนพี่น้อง ตามหาจนพ้อแล้วนะครับ บ่าวหนุ่มเอาไปแล่นแล้วรอบหนึ่งนะครับ ว่าสิปล่อยค้างคืนไว้พี่น้อง มันขาดนะครับ เลยบ่ได้คลิปให้พี่ให้น้องเบิ่งนะครับ ผม นำหาจนพ้อพี่น้อง ไปกองอยู่ในสระเขาเจ้านะครับ อ่ะ ลมกำลังมาพี่น้อง ถ่ายลมให้เพิ่นเบิ่งเนี่ย ลมฝนเด้อพี่น้อง ลมฝนครับ ลมฝนกะแล่นที่เก่าครับพี่น้อง ไปนะครับผม ลุยครับ นะครับพี่น้อง ตรงหน้าสิออกไปนะครับ ผมใกล้นะครับ มา ตามมาพี่น้องนะครับ ลมฝนเด้อพี่น้อง มื้อนี้นะครับ ผมบ่มีดาวพอดวงเลยนะครับ ลมฝนกะเล่นพี่น้องครับ ครับพี่น้อง เอามาฮอดทุ่งนาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มัดว่าวจะเข้าพี่น้อง พร้อมที่จะเอาขึ้นปะทะลมฝนแล้วนะครับ เอาพี่น้อง ลุยครับผม คนปล่อยกำลังไปนะครับ มืดๆ แน่เด้อพี่น้อง มืดแน่นะครับ ผมขออภัยนะครับ อยากเก็บบรรยากาศตอนกลางคืนพี่น้องนะครับ เอา นะครับพี่น้อง ครับผม ลมฝนพี่น้อง ลมฝนนะครับ ฝนกำลังรินพอดีเลยครับ โอ้ ขึ้นสั้นพี่น้องนะครับ เดี๋ยว เอาว่าวขึ้นก่อนพี่น้องครับ เหมือนเขาบ่ขึ้นลมเลยพี่น้อง ลมบ่แฮงปานใดนะครับ ลมลางแห้งครับพี่น้องลมฝนครับ ลมลางพัดบุมๆนะครับตอนนี้ ข้างบนบ่แห้งปานใดครับ เดี๋ยวบ่าวหนุ่มสิปล่อยไปสักระยะหนึ่งกับสิพ่อพี่น้องนะครับ เดี๋ยวเรามาลุ้นกันเบิ่งพี่น้องนะครับ ผมว่า สิ สอดแจ้งบ่นะครับผม ตอนนี้กับฝนกำลังลงเม็ดนะครับ ฝนกำลังลงเม็ดครับ ตอนนี้ตึงแล้วครับพี่น้องนี่ เปียกๆเลยครับเดี๋ยวเบิ่งอาการวาวเฮาจะเข้าครับ การควงไส้นะครับ พอเสียพ่อทำนี่นะครับพี่น้อง การควงไส้หนักไหมครับ หาหมองมัดก่อนพี่น้อง ครับพี่น้องตอนนี้ก็อยู่เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ มัดไว้ลักนี่แหละนะครับ บรรยากาศยามเมื่อคืนพี่น้อง ตอนนี้ฝนกะ เซาลงเม็ดแล้วนะครับ ปล่อยเสือกไปบ่หลายพี่น้องครับ ตึกๆเดี๋ยว เพื่อลมแห้งนะครับเดี๋ยวจะเพื่อ เบามันควงลงก็สิบ่ได้ ไปถึงถนนนะครับต้องคำนึงถึง ความปลอดภัยน้ำนะครับ ผมพี่น้องนะครับ น่าจะอยู่แล้วครับพี่น้องนะครับผม สำหรับคลิปนี้ครับผมบ่าวหนุ่มลงท่งวาไรตี้ก็ต้อง ขอตัวลาพี่น้องไปสักก่อนนะครับผมฝากพี่ฝากน้องกดติดตามครับผมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับผมเพื่อเป็นกำลังแห่งอกแห่งใจครับพี่น้องที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งน้ำด้วยครับพี่น้องเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆจากทางช่องนะครับผมสำหรับคลิปนี้บ่าวหนุ่มลงท่งวาไรตี้พร้อมกับทีมงานขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ